สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ในปีใหม่นี้ ตั้งแต่ปีใหม่ สากล จนกระทั่งไปถึงปีใหม่ไทยนะครับ เป็นเวลา 4 เดือนเนี้ย มีของขวัญชิ้นใหม่ที่จะมอบให้กับประชาชนนะครับ ภายในกล่องของขวัญนั้น เป็นเรื่องที่ หรือเป็นสิ่งที่ประชาชน ต้องการ ปรารถนา อยากได้อยากมี อยากให้เกิดอยากให้เป็น ซึ่ง ศักดิ์สิทธิ์กว่าคำอวยพรใดๆที่ เวลาที่เรา อวยพรกันในปีใหม่หรือให้ของขวัญหรืออวยพรกัน ไม่มีคำอวยพรใดจะศักดิ์สิทธิ์เท่าของที่อยู่ใน กล่องของขวัญนั่นเอง นะครับ ซึ่งของขวัญอันนี้เรียกว่า ของขวัญธิปไตย กล่องของขวัญธิปไตย ภายในกล่องของขวัญธิปไตย ประกอบไปด้วย ธงระบอบ ประชาธิปไตยชั้นสูงนะครับ ระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงนั้นประชาชนต้องการอย่างแน่นอน นะเพราะ ประเทศไทยขณะนี้หรือที่แล้วมา เราเป็นประเทศไทยที่มีประชาธิปไตยเพียงแค่ ครึ่งใบ เราพยายามทำอย่างไรก็แล้วแต่พยายามเขียนรัฐธรรมนูญอย่างไรก็แล้วแต่ เราเขียนได้หรือทำได้ก็ได้แค่ครึ่งใบนั่นเอง ไม่เคยเต็มใบ ไม่เคยเลยนะครับ ดังนั้นอีกครึ่งหนึ่งก็ต้องเป็นเผด็จการ เพราะในโลกนั้นมี2สถานะเท่านั้นเมื่อเราออกจาก ระบอบที่ปกครองด้วยประชาธิปไตย ก็จะมาสู่ระบอบที่ใช้ตัวแทนนั่นเอง ตัวแทนก็คือการไปเลือกตั้งนั่นเองโลกทั้งใบก็เป็นเช่นนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาสู่ระบบเลือกตั้ง ปรากฏว่าแทนที่เราจะไปเป็นประชาธิปไตย เราทำไม่เป็นนะทำไม่ได้ไม่ประสบความสำเร็จในการทำ แล้วยังไปสร้างสิ่งหลอกลวงเอาไว้ด้วย เพราะว่าคนไทยไม่รู้ว่าประชาธิปไตยคืออะไรไม่ได้รับการเรียนรู้ไม่ได้รับการบอก นะ แต่รู้ว่าประชาธิปไตยทั่วโลกก็มี ทีนี้ประเทศไทยมันต้องทันสมัยตลอดไง ก็เลยจำเป็นต้อง สร้างอนุสาวรีย์ให้เห็น เรียกว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ที่ถนนราชดำเนินนะครับทั้งที่เรายังไม่มีเลยนะครับ ยังไม่มีประชาธิปไตยเกิดขึ้นยังไม่เต็มใบด้วยครับถึงแม้จะทำกันมาต่อเนื่องเป็นเวลา90 ปี ก็ยังไม่ได้ประชาธิปไตยเต็มใบกันทุกที จนถึงทุกวันนี้ในถึง รัฐธรรมนูญฉบับปี 60 เนี่ย ฉบับที่ 20 เนี่ย ทุกคนก็รู้แล้วไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับ นะทุกคนรู้ทุกคนทราบทุกคนรู้แล้วอ๋อทุกคนก็ได้ข้อสรุปแล้ว ว่าเราเป็นประเทศที่ ยังไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเลยครับเป็นได้อย่างมากแค่ครึ่งใบ ซึ่งมันไม่ใช่ประชาธิปไตยหรอกครับครึ่งใบเนี่ย เพราะยังมีเผด็จการอยู่ตั้งครึ่งหนึ่ง และแท้จริงแล้วไอ้ประชาธิปไตยครึ่งใบเนี่ยพอเข้าไปดูใกล้ๆหรือส่องดูทุกมาตรา ก็จะพบว่าเอ้ามันยังไม่ได้ถูกหลักวิชาการเป็นชาติประชาธิปไตยเลย เพราะฉะนั้นเราได้มาครึ่งก็จริงแต่ครึ่งนั้นเป็นประชาธิปไตยปลอมอีก นี่คือปัญหาที่คนไทยทั้งประเทศ ต้องรับผิดชอบนะครับต้องรับผิดชอบว่า ตายแล้ว เรา ตั้งประเทศมาตั้ง90 ปี อีก10 ปีก็จะครบรอบ100 ปีเป็นเรื่องน่าอับอายขายหน้ามากที่ยังไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเลยครับ ยังไม่ได้เป็นเลยนะครับ คำพูดนี้ไม่ใช่คำพูด ที่ผิดนะครับหรือ คำพูดที่ ไม่เป็นความจริงแล้วนำเข้าสู่คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ย ต้องตั้งสติให้ดีนะครับ หรือใครที่จะไป แจ้งความแล้วก็นำไป ให้เจ้าหน้าที่เขา ปิดบังข้อมูลที่ถูกหลักเนี่ยที่ผมกำลังพูดอยู่ขณะนี้ ซึ่งเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชนและต่อคนที่นำเรื่อง ไปแจ้งความแล้วจะ ไปให้เจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่ ก็ต้องสำนึกด้วยนะว่า ท่าน ถ้าปิดเรื่องราวของผมเนี่ยถ้าท่าน ทำร้ายประเทศไทยแบบชนิดว่าแบบจงใจอย่างน่าเกลียด อย่างที่เรียกว่าโอ้ท่านรู้ความจริงแล้วท่านจะไม่ให้อภัยตัวเองแล้วที่กระทำ กับคลิปของแอดธรรมาธิปไตย นะครับ เพราะผมนำหลักวิชาที่ถูก นะฮะแล้วก็นำ เส้นทางเดินใหม่ที่ใช่ที่ประเทศไทยจะต้องเดินไปเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งซอฟต์พาวเวอร์มีหลายอย่างฮะไม่ใช่มีอาหารไม่ใช่มี ดนตรี ไม่ใช่มี อะไร ที่เราเข้าใจอะ วัฒนธรรมต่างๆมันยังมีอย่างอื่นเรื่องราวอื่นๆอีกซึ่งที่นี่เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะนั่นเป็นบทบาทของประเทศไทยที่ต้องไปเป็น รวมทั้งระบอบปกครองนี่ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยที่ผมออกแบบใหม่เรียกว่าประชาธิปไตยชั้นสูงเนี่ย ซึ่งประชาชนหรือประเทศไทยจะได้ประชาธิปไตยเต็มร้อยเลยเต็มร้อยเลยนะฮะ แล้วก็เป็นแบบชั้นสูงอีก ชั้นสูงในที่นี้หมายความว่า ประชาชนนั้นปกครองตนเอง แล้วก็มีระบบการค้าซึ่งมันจิตใจที่สูงกว่าไอ้ระบบการค้าที่ใช้อยู่ทุกวันซึ่งเป็นระบบการค้าของทุนนิยม ซึ่งเป็นจิตใจต่ำ เพราะฉะนั้นเราต้องยกระดับการค้าเป็นระบบการค้าแบบจิตใจสูงซึ่งจะเป็นระบบการค้าใหม่ ผมได้ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วและทำให้ประชาชนนั้นมีทุนสำรอง บุคคลคนละ6 ล้าน ถึง16 ล้าน ท่านจะได้อย่างไร ทุนสำรองที่เตรียมไว้ให้เนี่ย ถ้าเซตพื้นฐานเลยก็คือ4 ล้าน เป็นทุนสำรองที่จะต้อง อยู่ในวินัยถึง 40 ปี จะมีข้อตกลงกันว่าถ้าท่านจะใช้ระบอบปกครองใหม่นะ ระบอบประชาธิปไตยสูงเนี่ย ท่านต้องเป็นมนุษย์ทองคำวินัยหมายว่าประชาชนทุกคน มีค่าเท่ากับทองคำเลยนะครับมูลค่า 4 ล้าน ต่ำสุดจนกระทั่งไปถึงสูงสุด 16 ล้าน นะฮะ เบิ้ลขึ้นไปอีก 4 เท่าก็เป็น 16 ล้าน แต่ก่อนจะได้ 16 ล้านเนี่ย 4 ล้านในภายในประเทศก่อนนะ อาจจะอัพขึ้นไปเป็น 6 ล้านนะผมอาจจะอัพขึ้นไป 6 ล้าน ไอ้เงินทุนสำรองเนี่ย เป็นเรื่องที่ประชาชน ต้องดีใจกว่าที่พรรคการเมืองที่มาเสนอค่าแรง600 บาท ไอ้ที่นี่มันคนระบบคนละแบบกัน ท่านต้องมีทุนสำรองก่อน ถึงแม้ท่านได้ค่าแรง600 บาท ไปเดี๋ยวค่าครองชีพตามมาแล้วจะทำยังไง มันก็เท่ากับไม่ได้หนีไปไหน ก็ยังต้องอยู่อย่างแล้นแค้นอดอดอยากต้องทำงานเหนื่อยเช้ายันเย็น ไม่มีเวลาดูแลตัวเองไม่มีเวลาดูแลครอบครัวไม่มีเวลาที่เยียวยารักษาโรค กลายเป็นเครื่องจักร ศักดิ์ศรีมนุษย์หายไปเพราะทำงานเป็นเครื่องจักรทำงานแทบเป็นแทบตาย ทำงานตลอดชีวิตก็เป็นค่าแรงแรงงานอยู่งั้นแหละ ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่ง อายุ68แล้ว ก็ยังเป็นแรงงาน ยังต้องตกงานยังต้องหางาน นะ ไม่มีบำเหน็จบำนาญ อย่างนี้หมดสภาพแล้ว ดังนั้น เมื่อถูกกระทำให้เป็นไม่มีความมั่นคงในชีวิต นะ ก็เลยต้องมาออกแบบระบอบการปกครองใหม่ ได้ศึกษาระบอบการปกครองของโลกแล้ว แล้วก็ได้ศึกษาไอ้การเมืองของประเทศไทยแล้ว ก็พบว่า เราติดอยู่ในเขาวงกต ติดในแอ่งน้ำเน่าการเมืองอยู่ในวงจรอุบาท ไม่รู้จบแล้วก็ไม่มีทางออกได้เลยถ้าท่านยังคิดจะไปเลือกพรรคการเมืองอยู่ ยังคิดจะไปเลือกตั้งอยู่เงี้ย เพราะฉะนั้นปีใหม่แล้วเนี่ยท่านต้อง เลือกเส้นทางใหม่แล้ว ต้องเลือก ตัวเองไม่ไปเลือกพรรคการเมืองท่านต้องสะกดจิตตัวเองแบบนี้เลย สะกดจิตตัวเองบอกตัวเองนี้ทุกวันทุกเช้า ที่หน้ากระจกนะ หรือที่ไหนก็ได้ที่ท่าน ต้องเหมือนภาวนาในจิต ปีใหม่ปี66ฉันต้องเลือกตัวเองแล้ว ต้องทำเพื่อลูกเพื่อหลานเด็กรุ่นใหม่เขาไม่ต้องการระบบการปกครองที่ ต้องเลือกตั้งต่อไปนี้จะไม่มีการเลือกตั้งเพราะระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงนั้น ประชาชนจะถูกสถาปนาเป็นประมุขฝ่ายปกครองเป็นประมุขฝ่ายปกครองนั่นหมายว่าเป็นรัฐบาลไปตลอดกาลตลอดชีวิต แล้วก็ส่งมอบให้ลูกหลานต่อไปอีก ไม่มีการเลือกตั้งดังนั้นการเลือกตั้งจึงจบยุคสมัยลง ในปี 2566 ปีนี้ แทนที่ท่านจะไปเลือกตั้ง ท่านไม่เลือกท่านเลือกตัวเองแทนที่ท่านจะไปเลือกโจรใส่สูทซึ่งก็คือพรรคการเมืองทั้งหลายซึ่งเป็นคำพูดของสื่อนะครับที่เขาเรียกพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ยเมื่อเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้ว ก็เป็นโจรใส่สูทกันทั้งนั้น นะ เพราะฉะนั้น ท่านอย่าได้ไปเลือกโจรใส่สูทไปเป็นรัฐบาล จงเลือกตัวเอง เพื่อสถาปนาตัวเองเป็นรัฐบาลไปตลอดกาล ท่องคาถานี้ไว้ จำเอาไว้ให้แม่นแล้วบอกกันต่อไป เราจะไม่ส่งมรดกบาปให้ลูกหลานมรดกบาปคืออะไร มรดกบาปก็คือการส่งระบบระบอบการปกครองที่เลือกตัวแทนที่มีพรรคการเมืองนี่แหละครับ การเลือกพรรคการเมืองในการ ส่งมรดกบาปให้เด็กรุ่นใหม่แล้วเป็นการทำร้ายประเทศ อย่างต่อเนื่อง เพราะประเทศไทย ตั้งหลักมาผิดและเราใช้หลักที่ผิดอยู่ขณะนี้ เพราะรัฐธรรมนูญเขียนให้ทุกพรรคการเมืองเป็นบริษัทค้าการเมืองจำกัด เมื่อทุกบริษัทเป็นบริษัทค้าการเมืองจำกัด เมื่อเขาได้อำนาจรัฐแล้ว ประเทศก็เป็นสินทรัพย์ของเขาเพราะเขาเป็นบริษัทค้าการเมืองจำกัด จำกัดตรงที่ว่าถ้าสสจำกัดตรงที่ว่าสสต้องมาอยู่ในคอกของพรรคใดพรรคหนึ่งนะ พรรคจะต้องมีเงิน ตั้ง สาขาอยู่ทุกจังหวัดและมีสมาชิก แล้วสสต้องมาอยู่ในคอก แล้วสสต้องยกมือให้พรรคตามมติพรรค ถ้าไม่ยกมือพรรคก็จะขับออกให้สิทธิ์พรรคขับออก มันไม่ต่างกับเป็นบริษัท นั่นเองเขาเรียกว่าบริษัทค้าการเมืองจำกัดจำกัดตรงที่ว่าสสต้องมาอยู่ในคอกทั้งที่ประชาชนเลือกสสไปสสกลับต้องมาอยู่ในคอกภายใต้ของพรรคการเมือง และพรรคการเมืองต้องยกมือให้สสต้องยกมือให้พรรคการเมืองที่พรรคการเมืองอยากนะฮะพรรคการเมืองอยากจะออกกฎหมายเนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเอง ออกกฎหมายเนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์ต่อนายทุนและตัวเองก็ได้ด้วย ถ้าสสไม่ยกมือให้ก็ขับออกจาก พรรค อย่างนี้เขาเรียกว่า เป็นรัฐธรรมนูญที่ผิดฮะที่เราใช้อยู่เนี่ย เราใช้รัฐธรรมนูญผิด เลือกรัฐธรรมนูญก็ผิดประเภทแต่แถมเขียนผิดอีก ก็อย่างที่บอกเราเป็นประชาธิปไตย แต่รูปร่างภายนอกเหมือนเอาเสื้อมาใส่ นะ เหมือนบอกเป็นทหารเนี่ย แต่ไม่ได้เป็นไม่ได้ฝึกมาเลย แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็บอกว่าเป็นทหารเหมือนกันอันเดียวกันประเทศไทยนี่แหละ ที่ไม่ได้เป็นประเทศประชาธิปไตยเลยแต่เขียนในรัฐธรรมนูญให้อ่านออกอากาศว่าปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แต่ประเทศนี้ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยครับ เนื้อในไม่ได้เป็น ผิดหลักหมด อย่างที่ได้เกริ่นมาให้เห็นนะว่า แท้จริงพรรคการเมือง คือบริษัทค้าการเมืองจำกัด เนื่องจากประชาชนไม่รู้หลักวิชาที่ถูกแบบที่ผมรู้และเข้าใจเนี่ย ประชาชนจึงไม่รู้เรื่องและไม่เข้าใจ กลายเป็นผู้สนับสนุนโจรใส่สูท ทำร้ายประเทศไทยต่อเนื่องไม่รู้จบ แล้วก็พาประเทศอยู่ในวงจรอุบาท ออกไม่ได้ก็เพราะประชาชนไม่มีหลักวิชาไม่มีความรู้ถามว่าอ้าว ประชาชนจะไปรู้ได้ยังไงก็นั่นสิ ก็เพราะว่าทุกรัฐบาลไม่ต้องการให้ประชาชนรู้ประชาชนต้องรู้ทันในนี้ต้องเข้าใจนี้ว่าทุกรัฐบาลหรือทุก คณะผู้ปกครองที่มายึดประเทศได้นะแล้วก็ตา รัฐธรรมนูญออกมาเขียนออกมาเนี่ยเป็นสไตล์ของเขาและเขาไม่สนอกสนใจที่จะไปให้ประชาชนมีองค์ความรู้ เพื่อจะปกครองประเทศ แบบเป็นผู้ควบคุมประเทศดูแลประเทศไม่ เขาจะต้องเป็นผู้มาควบคุมประเทศดูแลประเทศต้องเขียนรัฐธรรมนูญออกมาแบบนี้เรื่องอะไรเขียนรัฐธรรมนูญแล้วให้ประชาชนเป็นใหญ่เป็นผู้ดูแลควบคุมประเทศแล้วพวกที่มายึดอำนาจหรือเปลี่ยนเนี่ย ก็ไม่ได้อะไรได้แค่มาทำความถูกต้องให้กับประเทศแล้วก็กลับไปอย่างเงี้ย เขาไม่ต้องการเขาต้องการมาปกครองต้องการได้อำนาจรัฐแล้วก็สืบต่อให้ลูกหลานเขาต่อไปอีก มันเป็นเช่นนี้อยู่แล้ว ประชาชนก็เห็นอยู่แล้วก็เข้าใจอยู่แล้ว แต่ทีนี้ประเทศไทย ติดบุคคลไม่ติดหลักวิชา ข้อผิดตรงนี้ข้อผิดข้อเสียหายของไทยคือ ติดบุคคลเมื่อติดบุคคลบุคคลเขาอยากให้คนติดก็ทำไม ก็จ้างสื่อซื้อสื่อสิสื่อก็จะเชียร์จะอวย เราก็ได้ยินแต่สื่อพูดถึงคนนี้เป็นคนดีเป็นคนนั้น นะครับเป็นแบบนี้ แล้วเขาเวลาเป็นรัฐบาลเขาก็ทำให้เห็นแตกต่างรัฐบาลอื่นที่รัฐบาลอื่นไม่ทำไอ้ที่ทำให้เห็นให้ได้ประชาชนก็จะติดงอมแงมกัน ที่เราติดอยู่ทุกวี่วันนี่แหละครับ ดังนั้นผมไม่ได้มาอิจฉาพรรคการเมืองอะไรทั้งสิ้น แต่ผมมาบอกว่าพวกท่านทั้งหลาย อยู่ในวงจรอุบาทออกไม่ได้ติดในเขาวงกต ก็เพราะหลักวิชา ที่ตั้งมาผิด มันก็พาไปผิดไปหมดทั้งระบบประชาชนแทนที่จะเป็น ผู้ที่ถือดุล มีอำนาจสูงกว่าพรรค กลับกลายเป็น พอเลือกโจรที่สุดไปแล้วท่านก็กลายเป็นมาขออาศัยเขา เพราะโจรที่สุดได้อำนาจรัฐเขาก็ได้ประเทศไปทั้งประเทศ เขาได้ไปเลยนะใน4 ปีที่เขาอยู่ได้ประเทศทั้งประเทศสถานะเขาเปลี่ยนเป็นเจ้าเพราะเขาเป็นบริษัทค้าการเมืองนะครับ ดังนั้นประเทศไทยทั้งประเทศที่เป็นสินทรัพย์นะของประเทศของบริษัท ก็คือของพรรคการเมืองนั้นนะ เพราะรัฐธรรมนูญเขียนแบบนี้ คนเขียนรัฐธรรมนูญหัวหมอว่างั้นนะรู้ดีรู้ดี พูดง่ายเขาฉลาดแกมโกงเข้าใจไหมเขาฉลาดแกมโกงเขาฉลาดแล้วโกงแบบเนียนๆหัวหมอเป็นผู้หัวหมอเรื่องอะไร ฉันจะให้ประชาชนเอาเงินมาให้พรรค ไม่ต้อง นะพรรคนี่แหละ จะหาเงินเองเพราะเขาหาเงินเองนี่แหละ เขาจึงได้ประเทศเป็นสินทรัพย์ของเขา มันผิดกันตรงนี้ซึ่งคนไทยไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจแปลนี้ไม่ออกผมต้องมาพยายามจะพูดให้ท่านนึกภาพไม่ออกให้ได้เนี่ยว่า ถ้าท่าน ไม่เอาเงินไปให้พรรค พรรค ก็จะไม่ใช่ลูกน้องลูกจ้าง ของประชาชน และประชาชนก็ไม่ได้เป็นใหญ่ที่จะคุม เพราะถ้าท่านให้เงินกับพรรคและพรรครับเงินจากประชาชนนะ พรรคนั้นจะเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างประชาชน และประชาชนจะมีฐานะเป็นเจ้านายเข้าใจไหมครับภาพนี้ท่านต้องเกิดในหัวเลยนะครับ คือท่านต้องให้เงินพรรคการเมืองอันนี้หลักวิชาที่ถูกนะประชาชนต้องเอาเงินไปให้พรรคการเมืองและพรรคการเมืองต้องไม่มีเงินนะครับ จำไว้ประชาชนพรรคการเมืองต้องไม่มีเงินไม่ได้หมายว่าไม่มีเงินในกระเป๋าเลยนะคนในพรรคไม่ได้หมายความว่าหมายว่าไม่มีเงินที่จะไปออกโปรเจกต์นั่นโครงการนั้นทำโครงการนี้สร้างรถไฟเส้นทางความเร็วสูงเชื่อมจีนอะไรเงี้ยไม่มีเงินระดับนั้น นะ มีเงินแค่ กินอยู่ในพรรค ผมเข้าใจความหมายนะความหมายก็คือว่า ถ้าคุณชอบพรรค ที่ไม่มีเงิน ใหญ่โต คือพรรคมีหน้าที่ เสนอ นโยบายแห่งรัฐ เท่านั้น ส่วนท่านจะเป็นพรรคแนว conservative หรือแนวคือแนว conservative คือแนวอนุรักษ์ หรือจะเป็นแนว แรงงานจะอยู่ฝ่ายคนแรงงานหรือจะฝ่ายนายทุนอย่างนี้ชัดเจน พรรคมีสองสถานะ เป็นพรรคที่ฝักใฝ่ นายทุน อีกพรรคหนึ่งเป็นพรรคฝักใฝ่ประชาชนคือคนแรงงานเนี่ยพรรคก็จะมีสองพรรคนี้เท่านั้น นี่คือหลักวิชาที่ถูกเพราะประชาธิปไตย มันเกิดจากสองฝ่ายนี้เกิดจากนายทุนกับแรงงาน กับ labor แรงงานเนี่ยมันเกิดจากสองคนนี้ทำให้เกิดประชาธิปไตยที่เราต้องมีตัวแทนมีเลือกตั้งเนี่ย เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองมันก็จะเป็นตัวแทนของไอ้นายทุนแล้วแต่พรรคไหนมันฝักใฝ่นายทุนก็จะเป็นตัวแทนของนายทุน พรรคไหนฝักใฝ่อยากช่วยเหลือประชาชนคนจนคนรากหญ้าก็ ประกาศตัวเป็น พวก ช่วยคนจนอย่างเงี้ย เสร็จแล้วพรรคเนี่ย ก็จะประกาศนโยบายนโยบายไหนถูกใจ ประชาชนก็เอาเงินไปให้เขา จนกระทั่งสนับสนุนเขาจนกระทั่งเขาได้เป็นรัฐบาล เมื่อพรรคนั้นได้เป็นรัฐบาลแล้วพรรคนั้น เขาเป็นลูกน้องลูกจ้างประชาชนเพราะเงินประชาชนเอาเงินไปให้เขาเข็นจนกระทั่งเขาเป็นรัฐบาล นั่นแหละครับ คือหลักวิชาที่ถูกประชาชนต้องให้เงินพรรคเพื่อให้พรรคเมื่อได้เป็นรัฐบาลแล้วจะเป็นลูกน้องลูกจ้างประชาชนแล้วก็จะทำเพื่อลูกทำเพื่อประชาชน แต่ถ้าคุณไม่ให้เงินเขานะ ปล่อยพรรคหาเงินมาเองตั้งพรรคกันเอง มันก็คือบริษัทค้าการเมืองนั่นเองที่รัฐธรรมนูญประเทศไทยเขียนแบบนี้เพราะพวกหัวหมอพวกรู้ดีมันก็เขียนรัฐธรรมนูญแบบนี้ เพื่อที่พรรคจะ ไม่เกี่ยวกับประชาชนเวลาได้ประเทศไทยไปเลยประชาชนแล้วแค่หลอกให้มาเลือกเราเท่านั้นเองประชาชนก็โง่ผมขออนุญาตคำแรงๆนะเพื่อให้ท่านสะดุ้งตื่น เลิกรับใช้พรรคการเมืองนะคือท่านเป็นประชาชนที่โง่ท่านต้องยอมรับว่าโง่ นะอย่าลืมว่าโง่ต้องมาฉลาดต้องโง่มาก่อนผมเองก็โง่มาก่อน เพิ่งจะมาฉลาดเมื่อเราเข้าศึกษาเข้าไปลึกๆก็ได้รู้แล้วก็อ๋อ ที่แท้เป็นอย่างนี้เองเพราะฉะนั้นอย่ารังเกียจคำว่าโง่ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ ทุกคนเป็นประชาชนที่โง่โง่ที่ไปเลือกพรรคการเมือง พรรคการเมืองเขาฉลาด ไม่ใช่พรรคนี้หรอกไม่ใช่พรรคที่กำลังปรากฏตัวขนาดนี้แต่มันเขียนเป็นกฎตั้งออกมาก็คือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขียนมาตั้งแต่สมัยปี 2490 เขียนมาตั้งแต่ปี 2490 นะฮะมันเขียนมาตั้งนานแล้วไอ้ กฎหมายพรรคการเมืองเนี่ย ประชาชนไม่ต้องเงินมาให้นะ พรรคจะหาเงินเองตั้งสมาชิกพรรคเองอะไรเงี้ยจัด นี่แหละและการมีสวก็ไอ้พรรคประชาธิปัตย์นี่เป็นคนทำให้มีสวขึ้นมา จริงๆตามหลักวิชาสวเนี่ยเขามีตอนเริ่มต้นเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลนั่นเองพอมีแล้วคุณไม่ต้องพึ่งพาอาศัยคุณมีสภาเดียว เพราะประชาชนเลือกสสก็มีสภาเดียวนั่นคือตัวแทนของประชาชนที่แท้จริง แต่มันเขียนรัฐธรรมนูญกันเละเทะกันหมดสสก็เลยต้องไปขายตัวหมดเขียนกันแบบเนี้ยมันเขียนผิดเข้าใจไหมประชาชนต้องรู้ทันอันนี้ต้องเข้าใจอย่างนี้ทีนี้ประชาชนไม่ยอมรับรู้อะไรจะเป็นลิตบี้บันจะไปเลือกคนนี้เลือกคนนี้ติดใจคนนี้เพราะเขา เหมือนเขาเอาเหยื่อมาล่อท่านในติดยาเสพติดติดคนนี้ต้องเป็นนายกให้ได้โอ้ชูคนนี้ นะนี่แหละ พรรคการเมืองก็ย่อมชูเลยครับเพราะเขารู้ว่าท่านโง่ผมขอพูดแรงๆนี่เลยนะขออนุญาตนะอันนี้ขออนุญาตนะครับไม่ได้ดูถูกแทนกันนะครับแต่ต้องการมีเจตนาให้ท่านสะดุ้งตื่น กระเด็นออกจากไอ้ความโง่เอ้ย ฉันโง่จริงหรือวะเนี่ยท่านจะได้ฉุกคิดว่าเอ้า ทำไม เขาว่างี้ <laughs> เพราะนั้นท่านพิจารณาท่านก็ตั้งหลักพิจารณาแล้วว่าจริงเปล่าพิจารณาดูนะฮะ เราเนี่ยไอ้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันเขียนผิดทำให้เราไปเล่นเกมผิด แล้วประชาชนเนี่ยจะไม่รู้ไม่ได้ต้องรู้เพราะท่านถืออำนาจแห่งรัฐอยู่ในบัตรประชาชนมันเป็นอำนาจสูงสุดอยู่ที่ท่านพรรคการเมืองมันไม่มีนะครับ กองทัพก็ไม่มีหน่วยงานไหนสถาบันใดก็ไม่มีอำนาจสูงสุดเพราะอำนาจสูงสุดของกษัตริย์ที่มีเนี่ยจะมาอยู่ที่ประชาชนจะไม่ไปที่ไหนเลยจะอยู่สองที่ฉะนั้นเมื่อไม่มีกษัตริย์ก็อยู่ที่ประชาชนตลอดกาลตลอดไปแต่พออยู่ที่ประชาชนแล้วประชาชนแล้วซื่อบื้อแล้วโง่อย่างเงี้ยประชาชนโง่สสมันสะท้อนประชาชนชัดเจนเลยสสประเทศไทยมันมีคุณภาพที่ไหนอ่ะ ก็มาจากประชาชนไม่มีคุณภาพมันจึงเป็นอย่างนี้แล้วประเทศก็เลยป่วยอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเข้าใจยังประเทศจึงเป็นอย่างนี้ก็เพราะท่านไม่ตั้งหลักสังเกตให้มันถูกทีเพราะเรามันโง่เราไม่ฉลาดทีผมจะมาทำให้ท่านฉลาดเป็นระดับโสดาบันธิปไตย โปรดเข้าใจผมให้ถูกนะจำเป็นต้องมีอารมณ์ เพราะไอ้เรื่องอย่างนี้ถ้าไม่มีอารมณ์กระแทกออกมาเนี่ยมันประชาชนก็ ไม่สนอกสนใจอ่ะแล้วก็ยังคิดจะตั้งหน้าตั้งตาจะเลือกคนนี้อยู่ติดใจคนนี้ถูกใจคนนี้ นะเคยเลือก พรรคนี้อยากจะเลือกอีกก็นั่นคุณก็เป็นทาสเขาแล้วรับใช้เขาโดยแบบเขาแค่แบ่งเศษๆมาให้ก็โอ้โหเป็นบุญคุณผมจะเลือกท่านตลอดไปครับก็เหมือนกันนั่นแหละที่ท่านจะเลือกพรรคเนี่ยสวามิภักดิ์นี้ตลอดไปเนี่ย ไอ้นี่ก็เรียกว่าโง่ฮะ โง่ต้องใช้คำว่าโง่เพื่อให้ท่านตื่นออกมากลายเป็นคนฉลาดทันที ว่าฉันเลือกมัน จะไปเลือกมันทำไม ฉันเลือกตัวเองดิครับแล้วฉลาดทำไงก็เลือกตัวเองนี่ไงผมก็บอกท่านให้เลือกตัวเอง เพราะตอนนี้มีระบบระบอบการปกครองใหม่ที่ท่านเลือกตัวเองได้แล้ว แล้วโลกยุคนี้เป็นยุค ที่ท่านต้องเชื่อเด็ดขาดเลิกโง่ท่านก็เห็นคาตาอยู่แล้วว่าไอ้มือถือเนี่ย มันทำให้ธุรกิจธุรกรรมองค์กรต่างๆแปรเปลี่ยนไปเยอะไปอย่างมากมายเพราะมีมือถือนี่แหละครับ และมีมือถือเนี่ย มันมาแทนสส มันมาแทนพรรคการเมือง มันมาแทนการเลือกตั้ง มันมาแทนคณะรัฐบาลแทน4อย่างท่านรู้จักสสไหม ไม่มีต่อไป ท่านรู้จักพรรคการเมืองไหม ก็ไม่มีต่อไป ท่านรู้จักการเลือกตั้งไหมทั้งประเทศไม่มีอีกต่อไป ท่านรู้จักคณะรัฐบาลไหมที่ท่านอยู่ภายใต้รัฐบาลขณะนี้จะไม่มีอีกต่อไปไม่มีคณะรัฐบาลอีกแล้ว นี่คือ4อย่างที่มือถือมาแทนได้เลย คุณสามารถเขียนแอปพลิเคชัน6 เดือนคุณก็เขียนได้ และที่นี่ต้องใช้เวลาเปลี่ยนถ่ายประเทศ2 ปีคุณไม่ต้องห่วงหรอกคุณได้กดมือถือแน่นอน นะจากคนโง่คุณก็มากดมือถืออย่างชาญฉลาดแต่ก่อนที่คุณจะกดมือถือคุณต้องฉลาดก่อนเกิดปัญญาระดับโสดาบันธิปไตยก่อน โสดาบันธิปไตยคือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเองไม่ใช่ผู้งมงายเซ่อซ่าไม่รู้เรื่องติดงอมแงมติดนายกงอมแงมที่จะเลือกให้ตัวเองอยู่ในวงจรอุบาทต่อไปอย่างที่ท่านทำอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยเตรียมตัวที่จะไปเลือกตั้งพรรคนั้นพรรคนี้อยู่เนี่ย นี่แหละครับ คือประชาชนที่โง่ขอพูดแรงๆกระแทก ให้กระเด็นหลุดออกจากความโง่ได้ทีนะเพราะนั้นเลือกตัวเอง อย่าไปเลือกพรรคการเมืองอีกต่อไป จงเลือกตัวเองเพื่อพาตัวเองออกจากวงจรอุบาท ท่านเลือกตัวเองเมื่อใด เมื่อไหร่ เมื่อนั้นท่านจะพาตัวประเทศออกจากวงจรอุบาท ซึ่งท่านติดกันอยู่ออกไม่ได้ทุกวี่ทุกวันนี้ก็เพราะไปเลือกพรรคการเมืองนั่นแหละมันจึงกลายเป็นสภาพประชาชนที่โง่ อยากจะหายโง่อยากจะเป็นประชาชนที่ฉลาด ก็จะต้องเลือกตัวเองแค่นี้ถามว่ามันยากลำบากในการเลือกตัวเองนะครับ เลือกตัวเองด้วยการใช้บัตรประชาชนของท่าน แล้วบัตรประชาชนเนี่ยมันเป็นบัตรที่เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนใครจะไปได้อำนาจอยู่ที่บัตรประชาชน เพราะบัตรประชาชนเป็นอำนาจสามดุลแต่ท่านไม่ใช้ท่านเลยเข้าคูหาไปเลือกตัวแทนเนี่ยก็เลือกไอ้โจรในสูตรทั้งหลายของพรรคการเมืองทั้งหลายแล้วจะเลือกเบอร์ไหนเขาก็เข้าไปได้อำนาจรัฐ เนื่องจากรัฐธรรมนูญมันเขียนให้เป็นบริษัทค้าการเมืองเมื่อได้แล้วมันได้ประเทศไทยไปเลยและประเทศไทยกลายเป็นสินทรัพย์นะไม่ใช่ประเทศเป็นของประชาชนนะครับขอบอกให้คนโง่ทั้งหลายประชาชนโง่ทั้งหลายรู้ด้วย ถ้าท่านไปเลือกพรรคการเมืองท่านก็ ยกประเทศไทยทั้งประเทศ ให้เป็นสินทรัพย์ของพรรคการเมืองนั้นไปเลยและสถานะท่านก็จะเปลี่ยนจากเป็นเจ้าของประเทศกลายมาเป็น ไม่ใช่เจ้าของประเทศกลายเป็นผู้ตกชั้นตกมาเป็นอะไรเป็นผู้มาอาศัย ประเทศไทยอยู่โดยต้องพินอบพิเทาพรรคการเมืองนี้ ต้องเอาใจพรรคการเมืองนี้ ถ้าประชาชนไม่สนใจพรรคการเมืองนี้พรรคการเมืองก็ไม่ส่งงบประมาณมาให้เห็นไหมฮะ ท่านจะอยู่ภายใต้แบบนี้เข้าใจหรือยังเลิกโง่กันได้แล้วนะ เลือกตัวเองเนี่ย ผมถามมันผิด จรรยาบรรณตรงไหนเลือกตัวเองเนี่ยมันทำให้เป็นบาปไหม ท่านตอบเองนี่เป็นบาปไหมฮะเลือกตัวเองเนี่ย นะครับ เพื่อที่จะได้ระบอบใหม่เพื่อที่จะเป็นประมุขฝ่ายปกครองอ่ะพวกง่ายเลือกตัวท่านเองมาเป็น นายกรัฐมนตรีเอาอย่างนี้ เลือกท่านมาเป็นตัวนายกรัฐมนตรีไปตลอดกาลตลอดชีวิต แล้วนายกรัฐมนตรีคุณไม่ต้องมีคนเดียว คุณจะบ้าเลยมีนายกรัฐมนตรีคนเดียวนายกรัฐมนตรีทำอะไรไม่ได้เพราะในประเทศมีปัญหาโอ้โห เป็นพันปัญหาแค่ร้อยปัญหานายกคนเดียวก็เอาไม่อยู่แล้ว นะฮะถึงแม้สั่งการไปคนนั้นคนนี้ ทุกอย่างเขียนอยู่ที่ภายใต้นายกหมด ไม่ต้อง ท่านเลือกเป็น ตัวรัฐบาลเองหรือเป็นตัวนายกเองเวลาท่านจะแก้ปัญหาท่านดูที่ในตำบลของท่านเนี่ย ตำบลของท่านเนี่ยจะแก้อะไรอยากทำอะไรพัฒนาอะไรกดจากมือถือ จังหวัดของท่านล่ะก็กดจากมือถือภายในจังหวัดฉันจะทำอะไรสร้างอะไร และประเทศท่านล่ะก็กดจากมือถืออยากแก้ปัญหาอะไร อยากให้มีคลอง คอดกาไหมสร้างเรือไหมสร้างอย่างเงี้ยจะเอาแบบไหนอยู่ท่านเป็นตัวรัฐบาลกดจากมือถือ ส่วนนโยบายต่างประเทศก็กดจากมือถือท่านจะมี4สถานะ จำไว้นะถ้าเลือกตัวท่านเองท่านจะมี4สถานะ เลือก ตำบลเลือกจังหวัดเลือกประเทศทั้งประเทศเลือกนโยบายต่างประเทศ4สถานะ โดยใช้มือถือ นี่แหละคือประมุขฝ่ายปกครองที่ท่านเป็น นะเลือกให้เป็น อย่าไปเลือกพรรคการเมืองต่อถ้าเลือกพรรคการเมืองท่านจะเป็นผู้มาอาศัยประเทศนี้อยู่ เพราะประเทศเป็นสินทรัพย์ของพรรคการเมืองนั้นเพราะเขาลงทุนเขาเอาเงินมาให้ไงเขาลงทุนด้วยเงินเขาเองเพราะเป็นความ ชอบกลเฉยฉายอันแยบยลของพรรคการเมืองพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละไปทำเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้นประชาชนต้องตื่นรู้ทันเลิกโง่ นะฮะงมงายกันมาตั้งนานแล้ว